สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เช็คโปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา วันที่ 16 พฤษภาคม 66 โดยรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชาย ทีมชาติไทยพบอินโดนีเซีย เช็คช่องรับชมได้ที่นี่ โปรแกรมการแข่งขันและการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 หรือซีเกมส์ 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 66 สำหรับการแข่งขันซีเกมส์ 2023 มีสมาชิกเข้าร่วมทั้งหมด 11 ชาติ ได้แก่กัมพูชาเจ้าภาพ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม บรูไน สปป.ลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต โดยมีการชิงชัยทั้งหมด 37 ชนิดกีฬารวม 583 เหรียญ เปิดโปรแกรมซีเกมส์ 2023 ถ่ายทอดสดซีเกมส์พร้อมลิงก์ดูสด ช่องไหนบ้าง และตารางผลการแข่งขันโปรแกรมทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ทุกวันได้ที่นี่ โดยคมชัดลึก รวมโปรแกรมนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ประจำวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 66 มีดังนี้ โปโลน้ำรอบชิงชนะเลิศประเภททีมหญิงพบอินโดนีเซียเวลา 8 นาฬิกา รอบชิงชนะเลิศประเภททีมชายไทยพบฟิลิปปินส์เวลา 15 นาฬิกา เจ็ตสกีรอบชิงชนะเลิศประเภททีมผสม สกี GP เริ่มเวลา 8 นาฬิกา 40 นาที เซปักตะกร้อประเภททีมชาย 4 คนไทยพบมาเลเซีย แข่งแบบพบกันหมด เทนนิสรอบชิงชนะเลิศเริ่มเวลา 9 นาฬิกา แบดมินตันรอบรองชนะเลิศประเภทคู่ผสมเวลา 9 นาฬิกา ฟลอร์บอลรอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 เวลา 9 นาฬิกา เทเบิลเทนนิสรอบรองชนะเลิศเริ่มเวลา 10 นาฬิกา ฟันดาบอีพิกรอบคัดเลือกเริ่มเวลา 10 นาฬิกา มวยปล้ำรอบชิงชนะเลิศเริ่มเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ลีลาศรอบชิงชนะเลิศเวลา 11 นาฬิกา ยูโดรอบแรกคู่ผสมเวลา 12 นาฬิกา บาสเกตบอล 5x5 รอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 ประเภททีมชาย พบอินโดนีเซียเวลา 13 นาฬิกา ฮอกกี้กลางน้ำรอบชิงชนะเลิศเริ่มเวลา 13 นาฬิกา 45 นาที คลิกบ็อกซิ่งรอบชิงชนะเลิศเริ่มเวลา 14 นาฬิกา 30 นาที วอลเลย์บอลชายหาด รอบชิงชนะเลิศเริ่มเวลา 14 นาฬิกา 40 นาที ฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชายพบอินโดนีเซียเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที อย่างไรก็ตามช่องทางหลักการรับชมถ่ายทอดสดซีเกมส์ 2023 ช่อง T-Sport 7 ช่อง 5 TV5 HD ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 NBT 2 HD ยังสามารถรับชมผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ True ID ได้ดังนี้ ช่องซีเกม 1 ช่องซีเกม 2 ช่อง T-Sport 7 ช่อง 9 MCOT ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ